ครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องครับ ทักทายสบายดียามมื้อเช้า จากมาหาใส่เบ็ดไปเมื่อวาน มื้อนี้มาเบิ่งผลประกอบการพี่น้อง สามทหารเสือคือเก่า
ห้องน้ำก็บ่เห็นเลย
สิแม่นไต้หวันเมื่อคืนบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจังได๋ สิมีเซอร์ไพรส์บ่ หรือว่าสิมิดสิมี พรานใหญ่เพิ่นกำลังตรวจสอบ จังได๋ ฝากเบิ่งฝากแยงพี่น้อง ไอ้เบิ่งดูะ
เนาะ หลังแรกพู้นน่
ไอ้จังมิดจังมีแท้
เปี้ย ตึงเปี้ย
โอ้ย ตึงเป๊ะ
โอ้ ตึงหญ้าบ่ได้ โอ้
มาแสดงความรับผิดชอบซื่อๆ
โยม แม่นหยัง แม่นหยัง ร้อนเจ้าของ ร้อนบ่ร้อน ร้อนเจ้าของ โอ้ เพิ่นสร้างกระแสกันแล้ว สร้างกระแสแล้ว มีกระแสให้สร้างแล้ว
แต้มแล้ว แต้มแล้ว นี่เด้ แต้มแรกของวันนี้ นี่ แต้มแรกของวันนี้
เจ็ดคูณใหญ่กว่านะ
เช้านี้ เช้านี้
คูณเฒ่านี่
แจ๋วๆ ได้คือเก่าพี่น้อง หมานคือเก่า เดี๋ยวมาตายเบิดเอาโลด เราถ่าโดนหลาย งามๆ คือเก่า ไป สวยมาเดียดสิฮ้อน
อันนี้หมายพรานเพิ่นล่ะครับ อุดรกับชัยภูมิ สองพราน
อย่าฟ้าวเว้าหลายเด้อ
ของรอบเช้ามื้อนี้ รอบที่ 3 ของหมาย
อย่าฟ้าวไอแฮงเด้อ ไปฮอดยามเจ้าของเขาสิโยมได้สองคนอยู่นี่
<laughs>
เอาไป
ได้นับหนึ่งครับของเช้านี้
แต้มหนึ่งก็เอา
ยาวๆ หัวกะมากัน โอ้ ก็เป็นฝนสิลินๆ ถนน โอ้ ล้ม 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 ล้ม
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ย่างมาเรื่อยๆ เพิ่นว่า อู้ หลังนี้นำเสนอ เพิ่น
โอ้ นำเสนอเบิ่งดูะ
พู้นน่
เบิ่งหลักฐานดู
ความจมน้ำพี่น้อง
เออ คิดว่าจังได๋
ไดโนเสาร์บ่ล่ะ คือไปกินอยู่ในน้ำ
เออ โธ่ เอาหลังนั้นเด้อ ว่าซั่นว่า หลังนี้ก็เอาเด้อนี่
เนาะ
เดี๋ยวดู มันสิเป็นจังหวะสีชมพูคือจังหวะบ่ มันคือมิดซีรีส์ลงไปแท้
นี่บ่ได้จ้างรถจะ
โอ้ อีพ่ออีแม่เอ้ย บาดนี้ เสือกก็เสือกเอ็นน้อยบาดนี้ โอ้ย โก้ยละบาดนี้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตโก้ยก่อน โอ้ ตัวออกไปพุ้นเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย ว่า
ว้าย พี่น้องเอ้ย ขาด
เบ็ดหัก
เบ็ดหักเลยพี่น้อง
โอ้ย เบ็ดหักเลย
โอ้ ตาย
โอ้ย เนาะ เสียดายเด้อวะ
โอ้ย ตะพาบว่าจะรุ่นหัก
สงสัยว่า โอ้ย พลาดแล้วข่อย
กระแสล่ะครับ ต้มหวานของผู้ข้าก็หายไปดวงหนึ่ง
มันต้องมีแนวหมานล่ะ เอาอยู่บ่สีย่อนๆ
เงาๆ พี่น้อง เนี่ย เบิ่งอันนี้ดูเนี่ย เออ ให้บายเลย แจกบัญชีให้หายนะ
นี่ จะให้ผู้บ่าวบายติ อ๋อ เออ ผู้เฒ่าบ่กล้าบาย ผู้บ่าวบายดู
ให้ผู้ปล่อยปลาดีๆ ล่ะบาย
จริงจริงบ่
จักบ่รู้ เห็นมันชี้ลงไป
โอ้
อยู่เกี่ยวไว้
โอ้ เคียงอยู่เว้ย
นั่น
ไปทางใดเนาะบาดเนี่ยเนาะ
ตาเฮาบ่พลาดเว้ย
ตาหากิน
หลังจากวงยาเบ็ดหักพี่น้อง หลังตัว
โอ้ เป็นไง
ตามหางตัวกัน
เสียกใหญ่อยู่ดอก บ่ย่านดอก
อันนี้คือยังเบ็ดดวงใหญ่พร้อมกันละ
เออ สงสัยอยู่ กล้าจกหลาย โอ้ย นี่พันอุ้มๆ มันไปอยู่ทางใด โอ้ย อยู่บ่เนาะ
สู้มือบ่ สู้มือ
มันบ่สู้หั่น
ไอ้ที่มั่งว่าคักแท้
ไอ้ก็เข็น สมข่อยมั่งบ่เดี๋ยวนี้
มันบ่สู้มือแน่หวะ
ว่า
เดี๋ยวว่าลากไปของหญ้าไว้ตัวเว้ย
ย่านหัวเสียบลงน้ำ
นั่น ของหญ้าไว้เจ้า
โอ้ย
บ่ถึงอยู่พี่น้อง
ของหญ้าซื่อๆ บ่เนาะ
ไปแล้ว ลึกเติบ โอ้ย ก็มันสิได้อาบน้ำไปเช้าผู้ใดคน นั่นเด้ ว่าแม่นตินั่น
ว่ามันตัวเบ็ดแล้วนั่น คิดว่า โอ้ อยู่ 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 เด้
นั่น แต้มสอง
งามๆ คือเก่า
แสง
ตายยังแสงมันโดนหลาย สวยๆ บ่ ได้อยู่ กดได้อยู่
โอเคครับ แต้มสอง
แต้มสอง
แข็งเกเร
มันๆ นะ
โอ้ อันนี้ใหญ่ ใหญ่สุด จะไม้นี่ใส่มาได้ นี่ ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่สุดแล้วพี่น้อง ใหญ่สุดแล้วของไม้นี่
หมานคือเก่า
ของเช้านี่ ตายแล้วแต่ก็บ่ทันได้ซีด
เอาดอก
โอเคครับ นับสองมื้อนี้ ของบ่าวชัยภูมิบ่ทันบาย เมื่อกี้ก็บอกให้แกบายแล้วแกบ่บาย
ผู้บ่าวบายไม้แล้วตัว โอ้ย ไปทางใดอีกล่ะ
คุมยุ่ม คุมยุ่มกันสองคนสองหลัง เพิ่นมาวันฮอด มือกล้องมาก่อน มือกล้องเล็งไว้เลยนี่ ปอมจมอีกแล้วพี่น้อง พูดอะ ปอมจม ปอมจม เอาไว้เด้อ ไว้เด้อ ให้นับสามเด้
ให้เวลาเราเนี่ย ฮะ เชือกจังวะ ปล่อยเราเอาไปให้เราใหญ่ โอ้ จมตัวนี้ เห็นไหม
โอ้ ของพรานใหญ่เพิ่นว่า
โอ้ มองอัน
เชือกเกี่ยวว่าซั่นว่า
โอ้ มองแหน่ตัวนี้
มาเบิ่งหลังนี้
โอ้
คนน่ะ
แป้นหัวเสียบ
หัวเสียบ หัวเสียบ
ไปฮอดไสเนาะ
เพิ่นว่า โอ้ พรานใหญ่เพิ่นว่าหลุดว่าซั่นว่า
คือออกไปพุ้น
มันเกี่ยวหลาย เอาเบิ่งตัวนี้ อันเด้ เห็นหางบ่นั่น
บ่แม่นดอก มาตัว
จะมาไหม แต้มที่สามครับ กำลัง
สามไปไหน
มาไหม
อยู่บ่อยู่ เด้
นับสามอยู่
นับสามคือเก่า โอ้ ขึ้นบ่ได้ ตายเบิดอะพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าก็ได้ นะ ไม่ใหญ่แต่ก็ได้นะ แจ๋วๆ หมานคือเก่า โอ้ ตัดบ่ได้หมอนี่
หน่อยนี้นับหนึ่งคือเก่าพี่น้อง
กินเลิก
เพราะว่าคันปลาไหลใหญ่บ่ทันมาหาดูหาที่หาน้ำโพด
บ่เป็นหาแต่เจ้าของเนาะ ได้ใส่ละเมียด
อันนี้ยามได้เกี่ยวขึ้นสู่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่แหม โชว์ฝีมือนี่แหม เป็นนายพรานแหม โอ้ย ให้พี่น้องเพิ่น โอ้ ป๊าด เพิ่นว่า อย่าไปเป็นลูกเขยลูกไผ่เจ้าบ่แน่เพิ่น
ได้แล้ว แม่นบ่
6 โมงเช้าๆ ยามขึ้นมาพี่น้อง <coughs> ตอนนี้
โอ้ ผู้ใดขึ้นมามั่ง
เครื่องทาง
โอ้ย มันเลี้ยวจังได๋ เลี้ยวคือจังเลี้ยวจังซี่ ผู้ใดไป
ตัวตาเจ้าของบ่
ผู้ใดไปม้างหญ้าขึ้นมาแต่หึง เข้าข้างในว่าซั่นว่า
ท่านไงเพิ่น
โอ้ย สูง
เฮ้ย ก็เอาทำแม่ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
สร้างกระแสเพิ่น เพิ่นดึง เพิ่นดึงกอหญ้าเนาะ ดึงมาหญ้าก็ดึงขึ้นว่ะ <laughs> สู่มือยุกๆ
หลายโต้เลยแล้ว หลายเขี้ยแล้วเนี่ย
โอ้ย ดึงใส่หญ้าเนาะ
โอ้ย พรานใหญ่เพิ่น มือบ่ใช่แล้ว เรดาร์ผิดแล้วมือ ดึงเบ็ดไปเกี่ยวเชือกแล้วก็ว่า วู้ หยวดหยวดว่าซั่นว่า
มันดึงมาหญ้าก็ดึงขึ้น
โอ้ อันนี้ห้อยเกี่ยวอยู่ดอกเออ
มันหลุด มันหลุดธรรมดา นี่หลังได้หลังบ่ได้ไป โอ้ สู้เว้ย นี่ อีก ยุก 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 นี่โตหยังเนาะบาดนี่
การหาอยู่หาอยากพี่น้องไต้หวันนั่น
โตหยังเนาะ
มาลุ้นอีกหลังหนึ่ง สิเป็นจังได๋
ปลาบ่ ปลาไหลคือปลาหยังบ่ได้ ยุก ยุก โอ้ย สั้นตัวเนี่ย หมานคือเก่า หมานคือเก่า
กันฟัก
ไอ้สั้น ไอ้สั้น มันหมานนะ นี่คือเก่า รุ่นปน รุ่นปน
โอ้ มื้อคืนสีน้อยแกเฮ็ดปนพอ
แซ่บเติบมันบ่ โอ้ เคียมอยู่สารพัด เอาเคียมมานำอยู่บ่ เอาเขาเนี่ยนี่ละซะ
อ๋อถือไว้ถ่าดิ
หลังเดียวนั่นแหละ
ถือไว้ถ่า
เอา ลงน้ำก็คาปอมอยู่ดอกวะ โอ้ย สำลิดใช่ไหม แดงคลอ
มันต่อพี่น้อง
ได้ล่ะ
อยู่หาอยากเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
ตึงเป๊ะ
เลี้ยวๆ เข้าไปพุ้นแล้ว
โอ้ เข้าป่าพุ้นตัวนี้
เขาปลูก
เข้าป่าเข้าดง โอ้ย สิเบิ่งดู โอ้ย เลี้ยวๆ ไปทางไหนบุ บ่สู้ดอก เห็นโตเบ็ดแล้ว
เอาจุดหมายของท่านใหญ่ชัยภูมิของบ่าวอุดร ของเช้านี้รอบสุดท้าย ของการมาหาปลาไหลเที่ยวนี้ ผลสรุปเช้านี้ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาไหลสามตัว
สี่แต้ม
สี่แต้ม
ลงตัวพอดี
นับเมื่อวานก็ได้ห้าตัว
<laughs>
อยู่นี่ห้าตัว ปลาไหลห้า มื้อนี้ก็จะเป็นแปดแต้ม ปลาไหลแปด ปลาช่อนหนึ่ง ปลาคูนมานับ
ไป
ปลานอกเกม เบิดแล้วบ่ เบิดตัว
ไป
ไปครับ ไปลุ้นหมายต่อไป ยาวๆ กัน เหลืออีกประมาณ 100 กว่าหลัง
โอ้ ค้านโกยๆ ขึ้น มา เริ่มต้นกิจการ เพิ่นคือว่าซาคักซาแน่แท้ มาเบิ่งดู หมายบ่าวน้อยบุรีรัมย์ ซาคักซาแน่ โอ้ มาหลังแรกก็ส่งดึงๆ เทื่อนๆ เนาะ
โอ้
มิดซีรีคือกันนะ
หล่อนอยู่ มากำลังเลย
เออ หาแต่หลังแรก เอาฟังเบิ่งยาวๆ ดู มันสิสมซาสมลือบ่ เสือผิวล้มอยู่ซั่นเด้ว่า พรานใหญ่ทวง <laughs> สมซาสมลือว่าพี่น้อง เอ้า
แก้เขินไว้อยู่ ตัวหนึ่งอยู่บางอย่างก็ได้
แก้เขินว่าหันเพิ่นลอยไปเอามาได้ตัวหนึ่ง รองท้องว่าซั่นเด้ เนาะ ฟังเบิ่งเรื่อยๆ ดูพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาตบกะย่างยาก ว่านี่เด้ว่าซั่นอยู่ไสโอ้
โอ้ยใส่แกนคูนคือกัน
เอ้ยว่ากินคุณคือกันพี่น้องเอ้ย
แกงคูน
แกงคุณเอาช่วยๆคือเก่าหั่นละ
แต้มที่สองของมื้อนี้ครับ
เออแต้มสอง
บ่าวบุรีรัมย์
บ่าวน้อยบุรีรัมย์มันแต้มสอง มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ พี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่สมกับเบ็ดปานใดก็ แต่ว่าก็เห็นตัวอยู่
อีกตัวหนึ่งอีกซ้ำหมู่เพิ่นละล่ะ
เออ
เอาเมียน ขออนุญาตเมียนครับ
เบิ่งเรื่อย
ของหมายนี่
เอิ้นกำลังขิงกันอย่างไงพี่น้องเอ้ย
โดนฝน
กำลังขิงกันอย่างไงเด้อ ว่าจะได้พร้อมจมหมดเลย เดี๋ยวลองดู
อีหลี
แม่นอีหลีบ่ โอ้ มึงหลักฐาน หลักฐานพี่น้อง หลักฐาน
พุ่นล่ะ เขาได้หินพุ่นล่ะ เห็นอยู่
โอ้ ปลอมจม ปลอมจม แต่ว่าจักสิเป็นจังไดดอกวะ เอ้า ฟังเบิ่งให้เรางัดก่อน เอา เช้าขึ้นเบิ่งดู เอามาทางพี่ตัวเด้ โอ้ เล่นยำอยู่ เดี๋ยวล่ะ
ของจริงนี่ละของแท้
ฮะ นี่ไหน อยู่บ่อยู่ มีบ่มี มันหาตัวก่อน นี่ โอ้ มาอยู่ มาอยู่พี่น้อง แก่นคูน <laughs> งาม
โอ้ หมาย นะ นี่ได้ตัวที่สองครับเจ้านี่
เฉยๆ สวยงามคือเก่า
โอ้ บ่ใหญ่ปานใดเลย
เออ บ่ใหญ่ปานใดดอก คูนน้อย อ้าว มันๆ นะ ไปฟังเบิ่งพี่น้องก็สิสุดแล้วล่ะ เป็นจังได๋ของตาพ่อสองตัวนี่
เว้อ
<laughs> บอกแล้วเพิ่นว่าอย่าออกตัวแรงนะ แล้วละคิงมวยบักกัก เอาฟังเบิ่ง
เอา
ว่าสรุปผลการผลงานพี่น้องเอ้ย
มีดไปใช่ล่ะ
โอ้ มันกำลังหมุน มันกำลังหมุน ยังได ยังได มันกำลังหมุน ยังได หันคอออกมา หันคอออกมา
โอ้ เข้าฮู
โอ้ เข้าฮูว่าซั่นว่างัดอย่างไงเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าฮู โอ้ เอา ดอกนี่มีรุ่น ดอกนี่มีรุ่นอะ เข้าฮูเข้าฟังงัดอย่างไงเด้อ
ฮะ หาเบิ่งตัว
โอ้ เข้าฮูแล้วพี่น้องเอ้ย เอาให้เรางัดมันก่อน มันจะได้ดึงตัววะ
ใส่อยู่บ่มึงเนี่ย จักเลยเฮ้ย
ใส่แหม
บ่เห็นฟองน้ำวะ
เอาเบิ่งอยู่เลาะนั่นล่ะ เดี๋ยวให้เรางัดตัวนี้ก่อน
โอ้โห โอ้ ดึงแฮงเถอะวะ
โอ้ ดึงแฮงว่าซั่นพี่น้อง มึงดู มา มา มาพี่ มาพี่ มาเอานี่ก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะงัดไป โอ้ มางอย่างไงได้ เพิ่นสิเว้าได้บ่จักเดียวก็ดี พูดน่ะเข้าใน โอ้ เป็นเทียมเอาในเลย เฮ็ดไป เดี๋ยวเขาสิงัดใส่ได้ โอ้ สู้ยึดยึด สู้อย่างไงนะว่าซั่นเด้พี่น้องเอ้ย ลองดู มันเป็นหินพี่น้องเอ้ย แฮงโดด อย่าฟ้าวล้างแฮงเด้อ โอ้ นั่นๆ เอานี่ออกก่อน พี่ๆ เอานั่นออกก่อน
สู้มืออีหลีวะ
สู้แม่นบ่ โอ้
ออกมา
ออกมาละ ออกมา กุ๊กกุ๊กกุ๊ก โอ้โห สู้มือ เอา หมานคือเก่า สู้มืออย่างใหญ่
โอ้ นึกว่าตัวใหญ่ว่าซั่นว่า ตัว
โอ้ย การขิงกันเกิดขึ้นอะ
อันนั้นเดี๋ยวบ่เห็นไฟน่ะ ไปเบิ่งดูน่ะ
หมานคือเก่าพี่น้อง ได้ตัว นายานับหนึ่ง
ใส่บ่
ใส่ล่ะ ใส่แหม
แม่นบ่วะ
ใส่ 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 ห้อย
บ่ คิดว่าบ่ได้ใส่ดอกเว้ยหลัง
ใส่แหม ไม้มันจะใส่ปานนี่
มันหมดที่จากเนาะ
มันเข้าฟองน้ำบ่ เข้าหินบ่ ยกลงดู
โอ้ย มันใส่แหมมั่งนี่ โอ้ย เสียแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มุดไปบักเลิกพุ้น โอ้ย ว่าจำเสือกอีพ่ออีแม่เอ้ย เห็นได้ปะ
พี่ป้อม
พุ้นน่ะ ป้อมอยู่ในน้ำพุ้นพี่น้องเอ้ย มุดเข้าฝั่งละบาดเนี่ย มันไปทางไหน
หลุดซะเนาะ
โอ้ย หลุดซะเนาะ แม่นอีหลี ดึงเข้าไปพันซื่อๆดอก
ติดนี่
โอ้ย เสียดายเด้
รุ่นนี้
เอา ตามมันเถอะ
รุ่นหูเลยเนี่ย
เออ
ดึงนี่สู้มือนี่ก็ตัวนี้อีกห้อง
ข่อยบ่ว่าเจ้าดอก ข่อยบ่สู้เจ้าดอก บอกไป
เออ
เอาทุนบ่เห็นเนาะ
เอา จบข่าวแล้วบ่นี่
จบแล้ว
จบแล้วพี่น้องเอ้ย ได้จักแต้ม พรานน้อยได้สามแต้ม ใส่สวยๆ มานี่เข้าพี่น้อง เอ่ะ ไปรอสรุปผลการผลงานพี่น้องเอ้ย พอน้อยขอใต้
ผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง หลังจากกินไปข้ามคืน
เออ รอบเช้า รอบเช้าพี่น้องเอ้ย
รอบเช้า ขึ้นได้ไปก็ประมาณหนึ่ง ก็ตัวใส่เดียวๆ พี่น้อง บ่ได้ใหญ่ขึ้นกันดอก
โอ้ ไอ้ส่วนนั้นมาจ่ายบ่ ได้จักแต้มเช้านี่ ได้ไล่ใส่กี่คูณพี่น้องเอ้ย นี่
ถือว่างาม หมานผ่านอยู่มื้อนี้
มันหมาน
บ่ได้อยู่
ได้เจ็ดแต้มข้อหนึ่ง กับผักถุงหนึ่ง ผู้ใดอยากได้ผักงามๆ มาหาเก็บเอาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
โอเคครับมื้อนี้บทสุดท้ายของการหาปลาไหล
ถ่ายรูปนี้หรอก
สำหรับเบียดคือยังขี่มาหาน้ำเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วครับอยู่นี่
ว่าที่กลับบ้าน
เพราะว่าสิกลับวันที่26นี่ที่ฮอดนี่
ใกล้แล้วพี่น้อง
วันที่23 24
มื้อนี้อาทิตย์ที่ 24
วันนี้24
มาหาเป็นคลิปสั่งลาพี่น้อง
ผู้ขาก็สิบินแล้วสิกลับไปใช้หนี้ใช้กรรมใช้
กลับไปใช้หนี้ใช้กรรมจังได๋อยู่
กลับไปใช้เมียอยู่บ้าน
ใช้เมียเมียใช้
เนี่ยเดี๋ยวผู้อยู่ก็สู้ต่อไป เอาจังได้คลิปนี้ประสบความสำเร็จคือเก่าพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่ามัน
ฝากเป็นกำลังใจให้กัน คนไทยอยู่ไสก็หากินคือเก่าบ่ว่าอยู่บ้านเพิ่นบ้านโตหากินคือเก่า
ต้องจากกัน
ฮอดตังฮอดยามฮอดวาระกะไปไผไปมันพี่น้องเอามีโอกาสจังได้พ้อกันใหม่
พ่อพันแม่พ่อกันเอาละ
สำหรับมื้อนี้มันๆคือเก่าพี่น้องเอาไว้โอกาสหน้าจังสิหาแนวมาฝากมาต้อนใหม่สำหรับมื้อนี้ก็สิเมื่อเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง มันๆคือเก่า
กินมันหาง่าย
นี่ผักพูดผักกินป่นปลาไหลพี่น้อง
ผักหนอกงามๆยาวว่าหนึ่งเลยพี่น้อง
โอเคครับเดี๋ยวนะจะว่ากันที่หายังให้พี่น้องเบิ่ง
หาง่ายเพื่อนคู่ใจมันหายาก
เดินอยู่
เดี๋ยวสู้ให้กินได้
อ่ะไป
โอเคครับโชคดี
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม